วันนี้เป็นศิลปินยอดเยี่ยมค่ะ เป็นรางวัลแรกเลยที่ได้ในสาขาศิลปิน
อ่า
ใช่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็น content creator มาตลอดเลย
อ่า
ใช่ค่ะ
พอมันได้เป็นเรียกว่าความฝันของเรานะการเป็นศิลปิน ตอนนี้มันการันตีด้วยผลงานแล้วเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าจริงๆ แล้วก่อนที่จะเป็น content creator เรามีความฝันว่าเราอยากจะเข้าวงการในฐานะของการเป็นนักร้องหรือศิลปินมาโดยตลอด แต่ว่าเขาไม่ให้เป็น เขาให้เป็นแค่ content creator ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ย จนแบบ ตอนนี้เราสามารถที่จะสร้าง ผู้ติดตามได้ในระดับหนึ่งแล้วเราก็สามารถที่จะทำในสิ่งที่เราอยากทำได้จริง ๆ ด้วยตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นศิลปินอิสระโดยไม่มีค่ายใด ๆ ใช่
เพราะว่าการร้องเพลงกับเราเนี่ยตอนนี้มันทำให้เราก็เรามีไวรัลหรือมีแฟนคลับไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าแตกต่างกันค่ะ คือคนเนี่ยรู้จักเราจากคอนเทนต์อยู่แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าคนเนี่ยให้คุณค่ามากยิ่งขึ้น กับการที่เวลามีผลงานเพลงออกมาเนี่ย คนก็จะรู้สึกว่าเออมีความเป็นศิลปิน แล้วก็ไม่ได้แค่มีชื่อเสียงอย่างเดียว แต่ว่ามีผลงาน มีความสามารถแบบเป็นที่ประจักษ์มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มาแค่สายศิลปินเพราะเรางานหนุ่มงานหนังเราก็แน่นเหมือนกันเลย
ใช่ใช่ก็เป็นปีนี้ค่ะ เป็นปีที่ได้ทำอะไรหลายอย่างมาก เยอะมากๆเลย
ใช้คำว่าปีทองได้ไหม
หนูว่าได้นะคะ เพราะว่าตลอดชีวิตหนูคิดว่าปีนี้เป็นปีที่พีคที่สุด
เพ
สำหรับหนูเอง
ราะว่าทั้งละครเวทีและงานต่างๆที่มันเรียกมีหลากหลายรูปแบบ
ลุมเข้ามาทีเดียว
ใช่ใช่ค่ะ ก็เยอะมาก
เปิดโอกาสยังไงต่อสำหรับอนาคต
ก็รู้สึกว่าพอได้ลองไปเล่นละครเวทีเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเราไปเต็มที่กับเรื่องของสายการแสดงมากขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าเราหลงรักการแสดงใช่ค่ะเร็วๆนี้ก็เลยจะมีภาพยนตร์แบบเป็นจริงเป็นจังเลยใช่ค่ะ เรื่องยายสปีดกำกับโดยอาเอกชัยศรีวิชัย
อ๋อ
ใช่ก็เป็นหนังใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง
การเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับเรา
ก็ต้องเตรียมตัวทั้งเรื่องของความสามารถ แล้วก็เรื่องของบุคลิกภายนอก แล้วก็การแบบทำความเข้าใจกับเรื่องของตัวละครใช่ค่ะ
การรับบทประมาณไหนครับ
เป็นแฟนของหนุ่มนักบิด
อ่า
<laughs> คือเรื่องของยายสปีดเนี่ยคือเป็นตำนานเหมือนเขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่สงขลาเป็นเหมือนกับคุณยายที่โดนเด็กแว้นชนขาดครึ่ง แล้วเขาก็เวลา 20:15เนี่ยคุณยายจะออกมาไล่เด็กแว้น ใช
อ๋อเหมือน่เป็นเรื่องเล่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ขับเคลื่อน ยายสปีดเนี่ยรับบทโดยแม่ตรงเหน่งรัดเกล้า
อ๋อ
ใช่ ซึ่งกับแม่รัดเกล้าเนี่ยเราก็เคยเล่นแล้วในละครเวที
นั่นเป็นแม่ตัวเองเลย
ละครเวทีด้วยกัน
คือเคยเป็นคุณนาย เป็นแม่บุญธรรมกับลูกสาวบุญธรรม แต่รอบนี้เป็นหลานกับยาย ใช่
กดดันไหมเล่นกับพี่ตรงเน่ง
ก็กดดันค่ะ กดดัน ใช
เขาก็แม่ฝีมืออยู่แล้วใช่ไหม
่ ใช่ค่ะเจ้าแม่ฝีมือ แล้วก็จริงๆ ในเรื่องพอเป็นเรื่องของอาเอกชัยศรีวิชัยอะค่ะ คือเราก็เคยเห็นผลงานการกำกับ production อะไรมาก่อน แล้วก็มีพี่ยิวแฟนพี่เจนนี่เล่นด้วยพี่ยิวพี่ดีเจแมน
อ่า
อาเอกเล่นเอง แม่ฮายอภพรเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห รวมเลยนะ
คือรวมค่ะ ใช่
อย่างนี้พอจะเจอแต่ละท่านเก่งๆทั้งนั้นเลยเราลดความตื่นเต้นหรือลดอะไร
จะ
เราเรียกได้ว่าเหมือนถือโอกาสแบบเข้าไปฝากตัวไปขโมยฝีมือ ไปขโมยแบบอะไรที่แบบว่าเราจะลักจำมาได้ เพราะว่าแน่นอนว่าเขามีประสบการณ์กว่าเราไม่รู้กี่เท่า ใช่ใช่ค่ะ
ได้ปีหน้าเริ่มถ่ายหรือว่า
ไปแล้ว
ถ่ายไปแล้วค่ะ
ถ่ายแล้วปีหน้าจะได้ชม
ใช่ ปีหน้าได้ชมแน่นอนค่ะ
อ่าโอเคอ่ะสุดท้ายฝากผลงานหน่อยค่ะ
ใช่ ค่ะก็ฝากนะคะสยาโมกับเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะคะ รักหยอกหยอกเอาไปบอกแม่เธอ ก็เป็นเพลงที่กำลังไวรัลใน TikTok ใช่รักหยอกหยอกเอาไปหยอกแม่เธอ เป็นเพลงแรกที่ลงทุนเองนะคะควบคุมการผลิตเองคือความจริงคือตั้งใจอยากจะสร้างค่ายเพลงหรือว่า เหมือนเอาโอกาสไปให้น้องๆคนใหม่ๆที่เขามีความสามารถ แต่ว่าศิลปินคนแรกที่เราลองลงทุนลองโปรโมทอะไรเงี้ยก็คือทำเป็นของตัวเองก่อน
ตัวเอง
ใช่ค่ะ ก็ฝากเพลงนี้ด้วยแล้วก็ภาพยนตร์ยายสปีดอย่างที่บอกไปนะคะ
รับเป็นก้าวที่หนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเก่าที่หนึ่งค่ะ
ขอบคุณคร
โอเค
ขอบคุณค่
ับ
ค่ะอ่ะพี่โม
ะ